ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของหลวงปู่สวง EP 132 ตอน ปาฏิหาริย์ขี้บุหรี่หลวงปู่สวง ในทุกครั้งที่ทางรายการลงคลิป ก็จะเป็นเรื่องราวอภินิหารของหลวงปู่สวง ที่ให้ กับคนที่ขอหลวงปู่ และผมเอง ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มักจะขอแล้วก็ได้ตลอด แต่ในคราวนี้ ผมขอหลวงปู่มาเดือนกว่าแล้ว แต่หลวงปู่ ก็ยังไม่ให้ ผมเองมีความคิดว่า ยังไงเสีย หลวงปู่คงจะให้ ก่อนวันที่ 8 กันยายน พ.ศ. 2564 ซึ่งเป็นวันละสังขารของหลวงปู่สวง สิ่งที่ผมขอหลวงปู่นั้นก็คือ ขี้บุหรี่ ที่ผมจุดบุหรี่ถวายให้แก่หลวงปู่สวง ท่านลองคิดดูนะครับว่า บุหรี่มวนหนึ่ง เมื่อจุดแล้ว ขี้บุหรี่จะอยู่ได้นานเท่าไหร่ถึงจะร่วงหล่นลงมา ก็คงอาจจะ3 นาที 5 นาที 6 นาทีก็ว่ากันไป ซึ่งก็ต้องขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมที่ตรงนั้นด้วย ในวันที่ผมจุดบุหรี่ให้หลวงปู่ในครั้งแรก ผมจำได้ว่า ไม่กี่นาทีก็ร่วงลงมาแล้ว และหลายต่อหลายครั้งก็จะเป็นเช่นเดิม แต่ในครั้งนี้ ผมก็จุดบุหรี่ถวายหลวงปู่สวง เช่นทุกครั้งที่ผ่านมา แล้วผมก็นั่งสวดมนต์ ผ่านไปประมาณ10 กว่านาที ผมเองผมแปลกใจมาก ที่ขี้บุหรี่ไม่ร่วงหล่นเหมือนทุกครั้ง แต่ผมก็คิดว่า ต่อไป คงจะอีกไม่นานเดี๋ยวก็คงจะร่วง จนกระทั่งผมสวดมนต์เสร็จ แล้วผมก็ลืม ไม่ได้กลับไปมองว่าขี้บุหรี่ร่วงหรือเปล่า จนกระทั่งเช้าอีกวันหนึ่ง ผมก็เข้าไปในห้องพระ เพื่อจะสวดมนต์เหมือนกับทุกๆวัน ทำการเปลี่ยนน้ำถวายพระ เตรียมหยิบบุหรี่ เพื่อจะจุดถวายหลวงปู่สวง แต่ปรากฏว่า ขี้บุหรี่ที่ได้จุดถวายหลวงปู่เมื่อวาน ยังคงอยู่ ขี้บุหรี่หลวงปู่ ยาวต่อเนื่อง ตั้งแต่ปลาย จนถึงก้นกรอง ไม่หลุดร่วงเลย ผมเองคิดว่าคงจะเป็นเรื่องปกติธรรมดาของขี้บุหรี่ อีกไม่นานก็คงจะหล่น จนกระทั่งผ่านมาอีก 2-3 วัน แม่บ้านก็จุดบุหรี่ถวายให้กับหลวงปู่สวงอีกองค์หนึ่ง ปรากฏว่า เป็นเหมือนกับองค์แรก ที่ขี้บุหรี่ยาวต่อเนื่องกัน โดยที่ไม่ร่วงหล่นลงมาเลย ผมก็เลยพนมมืออธิษฐาน ขอขี้บุหรี่ของหลวงปู่ จนกระทั่งวันเวลาล่วงเลยผ่านมาเกือบ1 เดือนแล้ว ขี้บุหรี่ที่ขอหลวงปู่ไว้ ก็ยังไม่ร่วงหล่นลงมา ผมอุตส่าห์เอากล่องไปวางรอรับไว้ เผื่อว่า เวลาที่ขี้บุหรี่ล่วงหล่นลงมา จะได้หล่นลงในกล่องที่รองรับอยู่ ไม่หล่นกระจาย และยังคงสภาพเดิมไว้ได้ หรือว่าที่ผมขอหลวงปู่เอาไว้นั้น หลวงปู่ไม่ให้ ผมตั้งใจว่า จะนำขี้บุหรี่ของหลวงปู่ ไปเลี่ยมใส่กรอบพร้อมกับเหรียญของหลวงปู่สวง ผมมาคิดอีกมุมหนึ่ง หลวงปู่คงจะไม่ชอบอยู่ใกล้กับขี้บุหรี่ของหลวงปู่ ก็เลยไม่ให้ขี้บุหรี่นั้นกับผม แปลกมากเลยนะครับ ที่ขี้บุหรี่อยู่ได้นานขนาดนี้โดยที่ไม่ร่วงหล่น ซึ่งในห้องพระผมก็เปิดหน้าต่างเอาไว้ เพื่อให้ลมพัดเข้ามา เป็นการระบายอากาศในห้องไม่ให้อับ และขี้บุหรี่ซึ่งเบามาก ก็น่าจะทำให้ขี้บุหรี่เนี่ย ร่วงหล่นได้ง่าย ถ้าหากว่าจะคิดในแง่ของทางวิทยาศาสตร์ ด้วยแรงโน้มถ่วงของโลก ที่จะดึงดูดสิ่งของเข้าหาจุดศูนย์กลางของโลก ฉะนั้น ก็น่าจะทำให้ขี้บุหรี่เนี่ยร่วงหล่นลงมา ผมคิดหาเหตุผลต่างๆนานา หาข้อสรุปอื่นๆไม่ได้เลย นอกจากปาฏิหาริย์ของหลวงปู่ ผมก็เลยเอากล้องมาถ่ายภาพขี้บุหรี่ ที่ไม่ร่วงหล่นเก็บเอาไว้ ในตอนแรกก็คิดว่าจะตั้งกล้องถ่ายทิ้งเอาไว้ เพื่อจะได้ภาพตอนที่หลวงปู่จะมอบขี้บุหรี่ให้กับผม แต่มาคิดดูอีกที ก็ไม่รู้ว่า จะต้องตั้งกล้องทิ้งเอาไว้นานเท่าไหร่ ก็เลยตัดสินใจ ไม่ตั้งกล้องทิ้งไว้ ซึ่งการตัดสินใจในครั้งนี้ ทำให้ผมนะพลาดโอกาส ที่จะได้ภาพที่ผมตั้งใจอยากจะได้ เพราะว่า พอเช้าอีกวันหนึ่ง ที่ผมเข้าไปเพื่อจะสวดมนต์ ปรากฏว่าหลวงปู่สวง ได้มอบขี้บุหรี่ทั้งสองมวนนั้นให้กับผม ขี้บุหรี่ ร่วงหล่นลงมาอยู่ในกล่องที่ผมวางเตรียมไว้รองรับ ด้วยความปลื้มปิติ อย่างเปี่ยมล้นในใจ ทำให้ผมรีบเก็บขี้บุหรี่ที่หลวงปู่สวงได้มอบให้ผม จนลืมที่จะถ่ายภาพ ตอนที่ขี้บุหรี่ ล่วงหล่นลงมาในกล่องที่ผมรองรับเอาไว้ อภินิหารของหลวงปู่ ถ้าใครไม่ได้เจอกับตัวเอง คงไม่มีทางเชื่อ เหมือนกับผม ที่คนอื่นๆเล่ามา ผมฟัง แต่ผมก็ยังไม่เชื่อ จนกว่าผม จะเห็นด้วยตาของผมเอง อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนะโมพุทเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิคิเป ก่อนจากกัน อย่าลืมช่วยแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืม กดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ